สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง พ่อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยเฉพาะกิจค่ะพี่น้องค่ะ ได้ยินข่าวมาว่า ได้มี FC มีการส่งซิกส่งข่าวส่งรายงานมาประมาณว่ามีคนอยากวัดฝีปากนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ มาดามหน่อยก็เลยได้ขึ้นหัวข้อบอกว่า อย่าด่า อยากจะด่าหม่อมแม่นี่แฟร์ๆ นิดหนึ่ง กล้าๆ หน่อยนะ กับการที่จะอยากจะวัดฝีปาก หรืออยากจะฝากบอกฝากว่าอะไรยังไงนี่ก็เอ่ยชื่อมาเลย ใจหรือเปล่า ใจป๊ะ นั่นแหละค่ะพี่น้องคะ อันนี้ก็คืออยากฝากก่อนที่จะขึ้นเวทีจริง เพราะว่าอีกไม่กี่ชั่วโมง มาดามหน่อยจะทำการไลฟ์สดและขึ้นเวทีจริง ก็คืออยากจะวัดฝีปากก็อยากจะให้มาวัด แล้วก็จะฝากไปถึงเป็นมาดามหน่อยหรือเปล่า หรือเป็นใคร อาจจะหมายถึงใครเราก็ไม่ทราบอะนะคะ แต่ถ้าแฟร์ๆ จริงๆ นี่ก็คือ ถ้าสมมติว่าอยากด่าหม่อมแม่นี่นะคะ พี่น้องขา ก็อยากฝากไปบอกเขาคนนั้นด้วยว่าถ้าอยากด่าหม่อมแม่นี่กรุณาเอ่ยชื่อมาหน่อยนะคะ ไม่ใช่ไปฝาก ไม่ใช่ไปพูดถึงอาจจะอยากจะด่าเรา อาจจะพาดพิงถึงเราแต่ไม่กล้า ก็ฝากไปบอกว่ากล้าๆ หน่อยนะคะ ที่อยากจะวัดฝีปากกับหม่อมแม่ก็คือแฟร์ๆ นิดนึง กล้าๆ อีกหน่อย เอ่ยชื่อมาเลยว่าหมายถึงอียายมาดามหน่อยนี่หรือเปล่าอะนะคะ ก็คืออยากจะรู้ว่ากับการที่พูดพาดพิงอะไรยังไง พูดลอยๆ อุ้ย ใส่แว่นตา อุ้ย อันด่าเขา นั่งด่าเขาแวะๆ แล้วก็หายใจทางงงทางเหงือกอะไรยังไง หรือกับการที่ต้องการที่จะด่ามาดามหน่อยนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ มาดามหน่อยก็เลยมองว่ากับการที่คุณไปบอกแบบนั้น ไปพูดแบบนั้น ทำคลิป ทำการไลฟ์สดแบบนั้น หมายถึงมาดามหน่อยหรือเปล่า อันนี้ก็คืออีฉันก็อยากจะให้เอ่ยชื่อมาเลยแล้วกัน ถ้าอยากจะวัดฝีปากกันนะคะ เอ่ยชื่อมาเลย เพราะว่าตัวอีฉันเองไม่ต้องการที่จะสำคัญตัวเองผิด หรือไม่ก็ไม่อยากจะคิดผิดชีวิตเปลี่ยนนั่นนะคะ เพราะว่ากับการที่คุณเอ่ยในการที่คุณออกมาทำคลิป ออกมาทำการไลฟ์สด แล้วก็จะออกมาประมาณว่าพาดพิงถึงประมาณนี้ประมาณนี้ บางคนก็จะหมายถึงว่าตัวมาดามหน่อยเองหรือเปล่า หรือต้องการที่จะวัดฝีปากหรือเปล่า หรือเกลียดอะไร ไม่พอใจอะไร ถ้าอยากจะวัดฝีปาก ถ้าอยากจะฝากบอก หรือถ้าอยากจะโต้วาที หรือถ้าอยากจะด่าจริงๆ นะนี่นะคะ พี่น้องขา ก็อยากจะฝากไปบอกเขาคนนั้นหน่อยแล้วกันว่าใครที่เป็น FC คนที่เป็นอะไรยังไง ฝากไปถึงคนนั้นหน่อยก็แล้วกันว่าถ้าอยากด่าคนที่ชื่อมาดามหน่อยนี่นะคะ คนที่ใส่แว่นที่คุณพูดถึงนี่แหละ ใส่แว่นตา พูดด่าแวบแวบแวบโดยที่ไม่หายอกหายใจหายคอหรือหายใจทางงงทางเหงือกอะไรยังไงประมาณที่คุณพาดพิงถึงอะนะคะ บางคนเขาก็ตีความหมายว่าอาจจะเป็นอีฉัน อีฉันฟังแล้วก็เหมือนกับว่าจะเป็นอีฉันหรือเปล่า อีฉันก็ไม่รู้อะนะคะ แต่ถ้าจะให้แน่จริงๆก็บอกว่าถ้าอยากด่าหม่อมแม่นี่ก็แฟร์ๆ นิดนึง กล้าๆอีกหน่อย เอ่ยชื่อมาเลย อย่างน้อยก็จะได้ อีฉันก็จะได้ไม่ต้องสำคัญตัวเองผิดว่าเขาเอ่ยชื่อเราหรือเปล่า หรือเขาที่ด่าๆนั่นน่ะหมายถึงใคร เราก็ร้อนตัวหรือเปล่า อีฉันไม่อยากจะเข้าใจแล้วก็เหมือนกับว่าเข้าใจผิดชีวิตเปลี่ยนนะคะ ฉะนั้นก็คือฝากบอกหน่อยละกัน คลิปนี้ก็เป็นคลิปเฉพาะกิจ เดี๋ยวอีกไม่กี่ชั่วโมงอีฉันก็จะขึ้นเวทีอะนะคะ ฉะนั้นก็คืออยากจะฝากบอกว่าถ้าอยากวัดฝีปากจริงๆ ก็เอ่ยชื่อมา ก็ถือว่าแฟร์แฟร์ fair play นะคะ เพราะว่ากับการที่คุณไปขึ้นช่องคุณไปทำการไลฟ์สดอะไรยังไง พาดพิงไปพาดพิงมาเนี่ย คนที่ฟังแล้วมันอาจจะหมายถึง อุ้ย มาดามหน่อยหรือเปล่านะคะ อีฉันก็คือเดือดเนื้อร้อนใจ บ่สิว่ากินปูนร้อนท้องก็บ่แม่นหรอกค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าอีฉันนี่ก็เป็นประเภทว่าชอบตอบนั่นนะคะ ถ้าคิดว่าอยากวัดฝีปาก อยากจะเอาอะไรก็ตามไปออกสื่อสาธารณะที่มันเกี่ยวเนื่องกับคนอื่น หรือเกี่ยวเนื่องกับอีฉัน มันจะหมายถึงอีฉันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ หรือจะหมายถึงคนอื่นอีฉันก็ไม่รู้นะ ฉะนั้นก็คือเอาให้มันแฟร์ๆนะน้องนะ ถ้าอยากวัดฝีปาก หรือถ้าอยากฝากด่าหรืออะไรยังไง เอาแบบที่เอ่ยชื่อมาเลยดีกว่าไหมคะ เพราะว่าอีฉันอยากรู้ว่ากับการที่อยากจะวัดฝีปงฝีปากอะไรยังไงนะ ที่พูดแวบๆ เอ่ยถึงพาดพิงถึง จะให้มาถึงหูอีฉันหรือเปล่าก็ไม่รู้ เอาหรือว่าอีฉันเข้าใจผิดก็ไม่ทราบอะนะคะ เอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันค่ะพี่น้องค่ะ อีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าเราจะทำการไลฟ์สดขึ้นเวที ก็เรียนเชิญละกัน ถ้าคิดว่าอยากจะวัดฝีปากกันนะคะ ว่ากับการที่น้องๆ คนสวยคนสวยอะไรยังไงนั่นน่ะ สวยหรือไม่สวยก็ไม่รู้อะนะคะ ก็ใช้วินิจวิเคราะห์เอากันแล้วกันว่ากับการที่พูดแบบนั้นหมายถึงมาดามหน่อยหรือเปล่าคะ หมายถึงหม่อมแม่นี่ไหม ถ้าหมายถึงหม่อมแม่ก็เอาให้มันแฟร์แฟร์ fair play นะจ๊ะ ระบุชื่อระบุลักษณะหรือไม่ระบุชื่อนั่นแหละค่ะ ดีที่สุดแล้วว่ากูด่ามึงนั่นแหละ มันจะได้ตอบถูกกันนะคะ เพราะว่าดิฉันเป็นตัวแม่ในการตอบอยู่แล้ว ถ้าในกรณีที่อยากจะพาดพิง อยากจะด่า อยากจะวัดฝีปากก็กรุณาเอ่ยชื่อมาเลย หรือยังไงเอาคำว่าสวีดงสวีเดนมาตอนท้ายก็ได้นะ มันจะได้ไม่สำคัญตนผิด อาจจะมีการสำคัญตนผิดแล้วก็คิดว่าโอ้ยกูบ่ได้ด่ามึง แต่ที่ไหนได้กูด่ามึงนั่นน่ะนะ เอาให้มันแฟร์ๆหน่อยนะจ๊ะ กล้าๆหน่อย โอเค อันนี้ค่ะพี่น้องค่ะฝากไปบอกกันแล้วกัน ว่าคนที่เขาอยากจะด่านั่นน่ะ ได้ข่าวมาว่าโอเค อยากจะวัดฝีปาก อยากจะด่า อยากจะอะไรฝากด่ามานั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ หมายถึงมาดามหน่อยหรือเปล่า ตัวแม่ตรงนี้อยู่หรือเปล่าคะ ถ้ายังไงอะไรยังไงก็สื่อสารส่งซิกมาหน่อยแล้วกันว่ามึงนั่นแหละนะจ๊ะ โอเค อีกไม่กี่ชั่วโมงเรามาทำการไลฟ์สดแล้วก็ขึ้นเวทีโต้วาทีกันดีเบตกันก็ได้นะจ๊ะ เอาอย่างนี้มันจะได้แฟร์ๆ เอ่ยชื่ออีฉันหน่อย เพราะว่าอีฉันเหมือนว่าทะแม่งทะแม่งอยู่นะคะ มันไม่ชัวร์ ไม่ 50-50 กันแล้วกันค่ะพี่น้องค่ะ ก็ฝากไปบอกว่ากับการที่อยากจะวัดฝีปากกับอีฉันนี่นะคะ อีฉันก็คือตัวแม่ในการตอบคำถามอยู่นั่นแหละ ถ้าคุณอยากวัดฝีปากก็เชิญนะคะ อีกไม่กี่ชั่วโมงเดี๋ยวเราจะขึ้นเวทีกัน ก็เรียนเชิญหน่อยกันแล้วกัน อันนี้ฝากข้ามคืนไปนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะพี่น้องค่ะ อีกไม่กี่ชั่วโมงเราจะมีการไลฟ์สดขึ้นเวทีกันในเรื่องนี้แหละ รู้สึกว่ามันจะมีส่งซิกมาเยอะแยะมากมายเหมือนกันนะคะ คุณหมายถึงใคร เอาให้มันแฟร์ๆ แฟร์เพลย์หน่อยละกัน โอเค ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีค่ะ